สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พระ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับเดินทางมาหาปู่สามแปด นะครับ มาให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำให้นะครับ เช้าวันออกนะครับท่านผู้ชม อ่างวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับมาหอดมาถึงแหละครับผม งวดที่ผ่านมา ศูนย์สามนะครับปู่ย้ำเม็ดเดียว นะครับให้ล่างนะครับตรงๆไปบนนะครับท่านผู้ชม มาหาปูแล้วนะครับผมปู่ให้ต่องวดแล้วนะครับมือนี้ไม่ให้ปูเน้นให้ปูย้ำให้นะครับเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันท่านผู้ชมนะครับผม ให้ปูย้ำตอนเศร้าให้เนาะพี่น้องเนาะ ครับปูจะเน้นตัวใดนะครับจะฟันให้คืองวดที่แล้วบอ นะครับงวดที่แล้วศูนย์สามปูวา นะครับเอาเข้ามาฟังน้ำกันครับ
ตัวโกน
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับผม
สามตัวบน
สามตัวบนบ่ปู ครับ อันนี้ชุดบน
นี่
ครับ เน้น เน้นตัวไหนปู
ห้าเก้าสี่
ห้าเก้าสี่ โอ้เอานี่ครับของงวดที่แล้วนี่ครับปูย้ำให้ก่อนออกศูนย์สามเม็ดเดียว มือนี้ไม่ให้ปูเน้นให้คือเก่าดิปู
ล่างก็มาตัวเดียว
ตัวไหนปู
สองตัวมาตัวล่าง
ล่างสองตัวมาตัว แปดกับสี่
แปดห้าแปดห้า
เปลี่ยนแปลงมาปู
บ่แล้ว
ชุดล่างนี่ปูให้หาเจ็ดไว้ดิ
เจ็ดห้ากับแปดห้าเท่านั้น
ครับ ครับ
สองตัว
อ่า ถ้าฟันตัวเดียวจะฟันตัวใดล่ะปู
เจ็ดห้าแปดห้าเท่านั้นแหละ
ครับ แปดห้าเท่านั้น
อ่านี่เท่านี้แหละ
อันนี้ เจ็ดเก้า
เออนี่
อ่าโอ้ นี่ แปดห้า
นี่เท่านั้นแหละ
โอ้นี่ท่านผู้ชม
ศูนย์มาน้ำกันรถศูนย์มาน้ำกันรถนะ
อ่า แปดห้า
มันเด่นหานะเลย
คืองวดที่แล้วนี่ศูนย์สามตัวเดียวนะปูเนาะ
แม่น
อืม
ศูนย์สามปลูกเดี๋ยวให้เบิ้งรอบตัวศูนย์สาม
ครับ
ตัวศูนย์สามเนี่ยเปลี่ยนไป
ครับ
โอ้
นี่ครับ ก่อนออก ศูนย์สามเม็ดเดียวงวดที่ผ่านมาปูให้วงตัวนี้เลย ครับ
ศูนย์สาม นี่ดิบวกศูนย์สาม
ครับ ศูนย์สาม
เจ็ดห้าเจ็ดห้า
มานี่เจ็ดห้า ครับ
สามตัวมันบ่เปลี่ยนตัวครับมาได้ตัวเก่าเจ็ดเก้าศูนย์
ครับผม
นี่พันเจ็ดเก้าศูนย์ตัวเจ็ดเก้าศูนย์ตัวเก่า
ครับ ครับปู โอ้
เจ็ดห้าบ่
เจ็ดห้าล่าง
กับแปดห้าเท่านั้น
แปดห้าสองตัวนี่ปู ถ้าฟันตัวเดียวนี่ปูเน้นตัวไหน
โอ้ผมมักซ้ำกันเด้อแปดห้ากับเจ็ดห้า
ครับ เจ็ดห้ากับแปดห้า
นั่นแหละมักซ้ำกันล่าง
โอ้ท่านผู้ชม งวดนี้ให้เน้นสองตัว
นั่นแหละเจ็ดห้าแปดห้าส่วน
เจ็ดห้าแปดห้าจะบ่ขึ้นไปบนมาปัว
<laughs> บนบนเก้าเก้าบนเอาเก้า
บนเอาเก้าบ่ปัว
นั่นแหละเก้าสี่ศูนย์สี่เก้าสี่ส่วน
เก้าสี่
เก้าสี่ศูนย์สี่เรียกบน
มีศูนย์สี่อีกตัวหนึ่งบ่ปัว
เออนี่ดิ
ครับ
นี่เด้อผู้ เด็ก ผู้อยู่ให้เบิ้งเด็ก
บนมีศูนย์สี่นะครับผม ล่างนี้แปดห้าบ่ปัว
นั่น
ครับ เพราะว่าหลักหลักร้อยห้ากับเจ็ดหลักสิบเก้ากับศูนย์หลักหน่วยศูนย์กับสี่ ปูได้จับศูนย์สี่ นะครับ
นี่ ร้อยสิบหน่วยเด้
ครับปู ร้อยสิบหน่วย
นี่เด้ศูนย์สี่เก้าสี่นี่
ครับผม อ
บ้านกันนี่เด้บ้านนี่
ืม ครับ หกศูนย์สาม
นั่นเดียว
หลักร้อยสี่กับหก
มันมาเขาทั้งบนทั้งล่างมาศูนย์สาม
ครับ หลักสิบศูนย์กับหนึ่งหลักหน่วยเก้ากับสามถาสูตรนี้แม่นมาปู
นั่นแหละว่าหันละศูนย์สามทั้งบนทั้งล่างอย่าปูตัวว่ามันมาตัวศูนย์สามล่างมันเขาขัด
ครับ ครับ
ผู้มันใจตัวพุ่นแล้ว
อืมให้คักนปูเนาะศูนย์สามลาง
โอ้จะได้
อันนี้หลักร้อยห้ากับเจ็ด
นั่นแหละ
หลักสิบเก้ากับศูนย์
อืมมีส่วน
หลักหน่วยศูนย์กับสี่ปูได้ให้ศูนย์สี่อีกอีกคู่หนึ่งเก้าสี่ศูนย์สี่
มีส่วนนี้แหละ
ครับผม อืม
อืมมันมามันมาเข้ากันด้วย
เอาท่านผู้ชมสี่เก้านี่สี่เก้านี่เก้าสี่ได้อพี่น้องเด้อเพราะว่า อ่า ปูว่าเก้าอยู่หลักหลักสิบ
มาส่วนสามตัว
ครับปู ครับ อืม เก้าปูให้ห้าเก้าสี่มาปู
น่ะอยู่นี่มาสามตัวอยู่นี่
ครับ
ผมมาเก็ตก็ได้เลยนี่มาส่วนเก็ต
ครับปูอืม
ตัวนี้เป็นหลักร้อยสองเที่ยให้บนเห็น
ครับผม
เจ็ดมาเข้าตัวนี้
ครับเอาปูตอนนี้ศูนย์นี่มามาหลักสิบดิปูเนี่ย
นั่นแหละมันมันมาหลักที่มันมาเป็นหลักร้อยบ้าน
ครับ
ศูนย์ตัวนี้
อืม ครับ
เจ็ดนี่มาเข้าตัวนี้นะ
ครับปู
ที่ว่าก็ใช่กันนี่ เนี่ยมีส่วนนี้นี่
ครับ
ร้อยสิบหน่วย
อืม
อันนี้สามตัวรถตัวนี้
สามตัวเก้ายังปูหาเก้าสี่ป่ะปู
นั่นแหละ
อืม
ห้าเก้าสี่เจ็ดเก้าสี่ผู้มักวะ
ครับ
<laughs> ผู้มักหาเดี๋ยว
เออ
ผู้มักหาแล้วว่า
ทาล่างนี่เจ็ดหาครับยังกับปู
แปดหาก็หากัน
มีตัวไหนเนี่ยปู
นี่เลยสองตัวมาตัวนี่มันมาส่วนตัวนี้บ่กินมักแปดหานำ
ครับ ครับ
แปดห้านี่สองตัวมาตัว
ครับ
นี่นี่เลยว่าหัน
ครับผม อันนี้
สองตัวมาตัว
อันนี้สามกับเก้ามาเก้ามาเจ็ดเก้า
พี่เลยพี่บ่พี่จะเดีย
ครับ อืม สูตรนี่ตั้งแต่ หนึ่งกับเจ็ดมาหกเจ็ดสามกับเก้ามาหนึ่งเก้าหนึ่งแปดกับสี่มาสี่หกศูนย์กับหกมาหกหกแปดกับสี่มาสี่สี่ศูนย์กับหกมาหกสามหนึ่งกับเจ็ดมาหนึ่งสี่เก้ากับห้ามาเก้าหนึ่งแปดกับสี่มาแปดห้า สามกับเก้ามาแปดเก้าหกกับสองมาหกหนึ่งสามกับเก้ามาศูนย์เก้าแปดกับสี่มาสี่สามสามกับเก้ามาเจ็ดเก้างวดนี้ แปดกับสี่
นี่แหละ
มาแปดมาแปดยังปู
แปดหา
แปดห้า
<laughs> สูตรแปดหามันได้คู่เดียวได้ปูยังไง
เอา แปดห้าปะปู
มาเข้ากันแปดหา
คู่เดียวปะครับผม
แน่นแหละ เก้า
ครับผม
เห็นบ่สี่สามเจ็ดเก้าแปดห้า
ครับ ครับผม
คนละสูตรด้วยนี่มันแหงได้แปดืห้าตัวนี้แปดห้า
อ ม ครับ
เจ็ดเก้าสี่สามเห็นบ่
ครับ
ศูนย์เก้า
อืม
นี่แหละแปดห้านี่ใส่รถตัวนึง
แปดหาเล่นมาปู จัดหนักในล่างตัวนี้บ่ปู
เออนั่นไม่เท่านี้แหละ
เอาท่านผู้ชมนะครับเบาเบาเท่าเขียนให้
ไม่เท่านี้แหละ
มีเจ็ดหามีเจ็ดหากับแปดหาท่านบ่ปูเก้าหาบ่แม่นมันบ่ครับ
ไม่เท่า บ่บ่บ่ บ่นี่ก็หาบ่ ไม่ใช่ละ
วงเลยบ่ปูแปดหาเนี่ย
นั่นแหละนี่สองคู่นี่แหละ เจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่แหละ
ครับ
กับโบตัวนี้
อืม
เจ็ดห้าคือคือเลขสองตัวนี่สามกับห้ามันมาหามันเข้าหานะ
นี่ ครับ
ดีกลาง
ครับ
สามกับห้าผู้มักสามกับสามเจ็ดสามติดได้
ครับ
เจ็ดสามเจ็ดห้าเนี่ยนะไม่ใช่
ครับปู
แต่สามกับห้านี่มานำกันได้บ่ค่ะปู่
อืม
มามานับกันได้อยู่นะ มันมานับกันเรียกอยู่สองตัว
ค่ะ
ครับ
หน้าที่สองแล้ว สามกับห้า
อืม ครับผม
อันอันนี้เป็น สูตรคนละตัวมันเป็นบอกคือหมู
ครับ
ห้าเก้าหก <laughs> ส่วนเจียงมานับกันคักนี่
ครับหกศูนย์สามเนี่ยปู
นี่ดินี่คนละตัวมาเก่าดิ
เอา อันนี้ก็มานี่ปูมาหากับเก่านี่ได้บนอันนี้บนสุดบนหรือสุดล่างปู
นั่นแล้วนี่ นี่ก็ บนสูตรตัวเดียวเลยนี่เก้านี่ศูนย์
ครับ ครับ ครับ
เก้านี่นี่
ครับปู
ตัวเดียว มาส่วนเก้านี่ตัวนี้ส่วนเก้า
ครับ
ตัวนี้พอได้ห้าเก้าหก
ครับ
แต่ว่าปูไว้หามันกลมกัน
<laughs>
มันออกมันออกเรื่อยๆมันเลี้ยงห้าสี่สี่อย่างที่เห็นบ่
ครับ ครับปู
ห้าสี่สี่เก้านี่ บ่ เก้าเจ็ดเก้า
ครับ
เจ็ดเก้าตัวก็ คือกันนี่ศูนย์หกสามนี่มาตรงๆรถนี่
ครับผม
ตัวนี้คือกันนี่สามเก้าห้านี่
ครับ
ตรงๆ หกศูนย์สามหัน บัดนี้ห้าเก้าหก
อืม
มันไป
อันนี้อีกสูตรหนึ่งมาปู
มัน นี่ก็สูตรหนึ่ง
ครับ
ห้าเก้าหกมันมาเก่ามาสูตรส่วนเก่าคือเก่าน่ะ
ครับ ครับผม
นั่นแหละนี่จนห้าเก้าหกปูเก่าอยู่นี่
เอาอยู่บ่ปู
ปูซื้ออยู่
อันนี้ลงลงให้อยู่บ่ปูมันมีในหลักสิบหลักหน่วยได้ปู
บ่มีบ่มีแต่ว่าปูปูซื้อไว้อยู่
ครับ ตัวร่องไว้มาปู
<laughs> ปูมัก
ห้าเก้าหกบ่ปู
เออนั่นแหละลองไว้นะห้ามมา
อ่าตัวร่องไว้ได้อท่านผู้ชมเด้อ ปูว่าห้าห้าเก้าหกตัวรองเป็นอีกสูตรหนึ่งเพราะว่ากามาสามตัวดูอยู่
มาอยู่
อ่าปู ล่างนี่
มีเท่านี้แหละปูนะมันเท่านี้
เจ็ดห้ากับแปดห้า
นั่นแหละมันตรงๆเลยตัวนี้
ครับ
เจ็ดห้าเจ็ดห้าแปดห้าเท่านั้น
อันนี้อันนี้เป็นเจ็ดหามันบ่ปู
เออมันเป็นเจ็ดห้า
เป็นเจ็ดหาได้อท่านผู้ชมเด้อ
มันกลับกันคือเก่าละกลับสูตรหนึ่งได้ห้าเจ็ดสูตรหนึ่งได้เจ็ดห้านี่
อ่า เจ็ด สุด ครับ
ปูสิบอกนี่สูตรหนึ่งได้เจ็ดห้าตัวหนึ่งได้ห้าเจ็ด
อืม ครับ เจ็ดห้าห้าเจ็ดกลับตัวด้วย
นั่นแหละมันสูตร
ครับผมแปดหานี่เลยปู
แปดห้านี่ก็สูตรตัวเดียว
สูตรตัวเดียวเลย ให้ให้เน้นคักตัวนี้เลยบ่ปูแปดหา
แปดห้า ตัวนี้ตัว
เน้นตัวนี้เลยท่านผู้ชม
ใส่ตัวนี้ตัวนึง
ปูว่าใส่ตัวนี้เลย
นั่นแหละมีส่วนละ
แปดห้าครับปูว่า เอานะครับไม่ให้ปูเน้นให้ปูย้ำให้นะครับชุดบนนะครับชุดบนนี่หาเก้าซีได้พี่น้องซีเก้านี่ให้กลับตัวนั้นเป็นเก้าซีนะครับตัวร่องก็จะมีหาห้าเก้าหกห้าหนึ่งสี่นะครับสองตัวก็มีสี่หกศูนย์สี่นี่ก็อยู่ในชุดหลักร้อยหลักร้อยห้ากับเจ็ดหลักสิบเก้ากับศูนย์หลักหน่วยศูนย์กับสี่ก็ได้ศูนย์สี่
สูตรสูตรสองตัวมันมาตรงเดียวคนละสูตรเดียวเพียงมาตรงตรงโดดเห็นป่ะ
ครับ ครับปู
อูวานมาดูชื่อเดียวเจ็ดเก้าหัน
ครับอืม
พูดว่าจะดับเจ็ดดับยังไรพัน <laughs> กูเลยใจออกว่าจะเอาไว้จังหน่อยอยู่เลยบ่ได้
ครับ
เอาจักบาทเลย
ล่างนี่แปดหาเลย
แปดหาลูกสูตรเดียวคนละสูตรด้วยนี่
แปดหาท่านผู้ชม
ตัวนึงได้แปดตัวนึงได้ห้า
ครับ
หาก้อนตัวนี้ได้เจ็ดตัวนี้ได้เก้าหาก้อนตัวนี้ได้สี่ตัวนี้ก็ได้สาม
ครับ ครับ
ตัวนี้ได้ศูนย์ตัวนี้ก็ได้เก้า
ครับปู
ตัวนี้หกตัวนี้ก็ได้หนึ่งตัวนี้แปดตัวนี้ก็ได้เก้าตัวนี้แปดตัวนี้ห้าตรงตรงเลยนี่
ครับ ครับ โอ้
ตรงตรงหลังวันนี่
ครับปู
สูตรนี้ได้ตรงตรงด้วยแปดห้า
แปดห้าตรงๆ อ่า เอาท่านผู้ชมนะครับคืองวดที่แล้วนี่ ปูกระย่ำเบาถาว่าศูนย์สามอ่าศูนย์สามตัวเดียว
มาเขาทั้งบนทั้งล่างสูตร
แต่ว่าหังไปบนเด้อพี่น้อง
โอ้
งวดนี้ปูบอกแปดห้าตรงๆ
ย
ถ้าเอาผู้ใดเอาตัวเดียวคือแปดห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้านี่ครับตัวไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อปูว่าเด่นทั้งสองตัวห้าเจ็ดเจ็ดห้าแปดห้าห้าแปดตะวันเน้นๆเลยคือแปดห้านะครับชุดบนสี่เก้าเก้าสี่ได้อพี่น้องเด้อห้าเก้าสี่ห้าหนึ่งสี่ห้าเก้าหกเน้นที่ห้าเก้าสี่
นี่นี่นี่ปูเห็นนี่ละปูก็ปูที่เม็ดเน้นนี่มันมากกับตัวล่างนี่ศูนย์สาม
นะครับผม ครับ มันจะบ่มาศูนย์หกหนึ่งบ่ปูตอนจะเป็นเจ็ดหารมาปูว่าคิดมาจะเจ็ดหา
นี่นี่อันนี้แหละมันถึงเงากระมูนี่
ครับ
นี่มาอีกคือเก่าได้ตัวเก่านี่เจ็ดเก้าศูนย์
ครับ ครับ
มันเป็นบนลังตัว
ครับปู
เจ็ดเก้าศูนย์ว่าหันกันนี่ดิเจ็ดเก้าศูนย์
ครับ
นี่เห็นบ่หันเจ็ดเก้าศูนย์กับศูนย์สาม
ครับผม
มาได้ตัวเก่าตัวเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์คือเก่า
ครับ ครับผม เอา ครับท่านผู้ชม
เลขล่างเด่นนี่เจ็ดห้าคู่เดียวนี่
ครับปู เจ็ดห้านะปูนะ
เห็นบ่นี่นี่ปูว่าสี่สามคนว่ามันออกยากแค่มันปูเอาสี่สองเห็นไหมสองสี่สี่สองมันบอกโอ้ถึงเงาเรื่องนี้ได้ศูนย์
ครับ
ถึงเงา
เอาท่านผู้ชม
ถึงเงา
แคปหน้าจอนะพี่น้องไม่ปูย้ำให้แล้วนะครับ ก่อนออกเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ชุดบนนะครับ ปูเน้นคักก็คือหาเก้าซีชุดซีเก้านี่กลับตัวเป็นเก้าซีน้ำเด้อพี่น้องเด้อห้าเก้าหกเป็นตัวรองห้าหนึ่งสี่เป็นตัวรองสองตัวมีสี่หกกับศูนย์สี่นะครับปูว่าให้กันไว้นํล่างวิ่งสามกับห้าเน้นคักๆคือแปดห้าเช้านี้ปูบอกแปดห้าหาเจ็ดเจ็ดห้านี่กระเด็นร่องไว้เจ็ดสามตัวกันท่านผู้ชม
นี่ตัวนี้
ครับกราบขอบคุณขอบคุณปูให้โชคให้มานะปูเนาะ
ออกปั๊บมืออื่นปูก็ให้ปั๊บเบิดนี่
เฮ็ดปั๊บเลยนะปูนะเอาสาธุท่านผู้ชมนะครับผม
ออกปั๊บก็ให้ปั๊บเบิดปูไม่ได้ไป
ครับสาธุครับปูให้โชคให้มานพี่น้อง
มีสูตรอยู่แล้ว
พอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ